สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่วัยรุ่นพันล้านครับ พามาชมรถเกี่ยวซิ่งครับ รถเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวย โอ้โห มาสมืดเลยวันนี้ช่างทำสีปั๊มไว้ครับ พามาชมกันหน่อยครับว่าจะเสร็จก่อนงานโชว์วันที่ 14 15 หรือเปล่า สองคันนี้ไปนะครับ งานของนาโคกนะครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ นี่ก็ น่าจะประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ให้สัก 70% ได้ไหมคันนี้ ใส่โซ่ล้อนำ ลูกดาวครับ แล้วก็วางปั๊ม คันนี้แล้วก็เดินระบบไฟเดินแล้ว น่าจะเริ่มแล้วครับ น่าจะเสร็จ โอ้แจ๋วเลยครับ ช่างอัดโอกัน โอ้โห ไม่หยุดเลย คันนี้ก็ช่วงล่างใหม่นะ ใครอยากได้ช่วงล่างยาวก็จัดได้ครับ จัดให้ได้ 12 ลูก สเปค ทั่วไปก็ 11 ลูกครับ roller ล่าง อยากได้ยาวๆก็ ลุยลม ก็ต้อง 12 ลูกครับ ทางอู่ก็จะทำเป็นสเปคเดียวเลยนะครับ ตัวนู้นน่าจะเป็นตัวท็อปนะ เลดเงา นี่ครับตัวนี้นี่ อู่นี้มีที่เด็ดครับ จะมีท่อเข้ารีบสูตรใหม่น่าจะเป็นตู้นี้ เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จแล้วกัน ช่างโออัดโอกันเลยครับ คันนี้ก็จะเป็นสเปคเดียวตู้6ฟุต4ปาก3เมตร เครื่องยนต์ JO8C แล้วก็ช่วงล่างจะเป็น 12 หรือว่า 200 ก็ได้ครับ ส่วนราคานี่ก็ต้อง โทรมาสอบถามเสี่ยบอลครับ หรือว่า ใครที่ติดต่อไม่ได้ก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผม ให้เบอร์โทรไปหรือว่าใครอยากให้ผมพามาชมที่อู่ก็ได้ครับ เดี๋ยวพามาครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ปากคอเลสทั้งหมด จะมีเหล็กเฉพาะช่วงล่าง กับคานตู้นะครับ หรือว่าจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ขึ้นเองทุกชิ้นนะครับ ทางอู่ คันนี้เดี๋ยวเก็บงานหน่อยก็โอเคแล้วครับ นี่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ งานแน่นๆ โอ้เดี๋ยวพามาชมครับ เขาตัดเองครับ เขามีเครื่องตัดเลเซอร์ครับ ตัวนี้ตัดเสร็จแล้ว ก็แวะมาเล่นกับอู่เสี่ยบอลครับใครสนใจอยากตัดรูปอะไรครับ ก็ลองเข้ามาคุยดูครับ พี่บอลน่าจะรับตัดด้วยนะครับ หน้า กระจังหน้า มีคนตัดนั่งหลับแล้วครับ นี่ก็เป็นรถตีดินของทางอู่ครับ น่าจะยังไม่ค่อยว่างครับเลยอยู่ประมาณนี้ก่อน งานของทางอู่เขา งานแน่นๆ ตัวนี้หางมาแล้วตัวนี้วางเครื่อง เดี๋ยวต้องรอชมหน่อยเดี๋ยวต้องรอสักพักนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งครับ วันนี้ก็มาซะมืดเลย มาเล่นที่อู่ครับ ช่างอัดกันเต็มที่ครับใส่กันเต็มระบบ ปั๊มยกคอ ปั๊มใหญ่ สวยไปอีกแบบ เงามาก สวยจัดประหลัดบอก ช่างเต้ย น่าจะอัดกันเต็มที่ครับ ใกล้ถึงวันต้องเอารถไปโชว์กันแล้ว ก็เอามาให้ชมครับ มาอัปเดตให้ชมครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ เดี๋ยวตอนเสร็จ เดี๋ยวตอนเทสระบบเดี๋ยวผม มารีวิวให้ชม เดี๋ยวได้ชมกันก่อนใครแน่นอน กดติดตามไว้เลยครับ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ส่วนคอพี่ใส่บูทส่วนคอ
จะดูช่างเขา ทำข้างหน้าสักนิดหนึ่งครับ งานของทางอู่นี่บอกเลยครับ งานแน่นๆครับ นี่ อันนี้เป็นสูตรของช่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
วัดแบบนี้เลยนะครับ วิศวกะไหมเนี่ย <laughs> ก็ มาพูดแย่ช่างเล่นๆนะครับ นี่เราใส่ริมไหม
ใส่พี่อัดเต็มแล้วก็น็อตเกียร์อีกทีนึง
ก็จะมืดนิดนึงนะครับ ข้างหน้าไม่มีไฟเนาะ อ่ะก็ ขอตัวก่อนครับ ก็เอามาให้ชมครับ สำหรับอู่วัยรุ่นพันล้านครับ ก็ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ เสี่ยบอลคอมเมนต์มาก็ได้ครับ